ถ้าจะให้เล่าว่ามาเล่นเกมนี้ได้ยังไง ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วผมได้ไปเล่นเกมนี้มา แต่ก็เล่นไม่เป็นปอลอปัจจุบันก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่จ้ะ ผมจะบอกแนวเกมแบบฉบับง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังกัน เราได้เกิดมาบนโลกที่ไม่มีใครอยู่ และเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับ แต่โลกนี้มันก็แปลกกระพริบตาครั้งหนึ่งก็เช้ากระพริบตาอีกครั้งหนึ่งก็มืด แต่ถ้าเกมมันมีแค่เช้ากับมืดก็ง่ายเลย แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ความโหดร้ายของธรรมชาติก็จะคอยมาเซฮายทุกเดือน ไม่มีเวลาให้พักผ่อนเลยครับ เริ่มจากวันแรกก็เกิดที่ประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอน อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือก็เก็บเก็บไปก่อนเผื่อได้ใช้ โอ้ผมลืมบอกไปว่าคลิปนี้จะมีสหายของผมมาเล่นด้วยครับ ก็ประมาณสัก สาม คนได้มั้งนะ เฮ้ย มีกล่องอยากได้จัง ไอเด็กผีสู้เขาลูก อืม ของดี หลังจากเล่นไปไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเสียเวลา สหายผมก็กดเกิดไม่ได้ก็เลยต้องสร้าง map กันใหม่เริ่มกันใหม่ทั้งหมด และไอ map ใหม่นี่ทองก็โคตรจะเยอะ แต่ก็ต้องแลกมากับกิ่งไม้ที่ตกอยู่นิดเดียวทั้งเกม คือมันทั้งเกมจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับพวกเราหาวิธีได้ ช่วงวันแรกๆผมก็ได้วิ่งเก็บของทั้งคืนยันเช้า อืม กูปลูกต้นอะไรเนี่ย ไอผมก็ภาวนาอยากให้เป็นต้นกิ่งไม้ วันที่ สาม ผมเดินทางเปิด map ก็เจอสิ่งที่น่าตกใจ พบกลุ่มวัยรุ่นตีกันเดินลงมาใกล้ๆก็เจอพวกบริการหน้าหมู ที่ไม่ค่อยอยากจะญาติดีกับผมสักเท่าไหร่ เพื่อหากิ่งไม้ที่เราต้องการ ผมตัดสินใจมุดท่อเผื่อจะแจ็คพอตเจอ แต่มันก็เป็นความฝันลมๆแรงๆครับ ไม่มีกิ่งไม้เลยสักอัน จากที่เดินเงาๆอยู่ๆก็เห็นประชากรควาย ไอเดียของผมก็บรรเจิดขึ้น เดี๋ยวรอพี่มีบ้านใหญ่ๆเดี๋ยวพี่จะกลับมารับหนูนะ ท้องก็เริ่มหิวกิ่งไม้ก็ไม่มี แต่แตนหม้อต้มสารพัดเจ้าหม้อนี้ก็จะต้มได้ไม่ว่าจะเป็นรถถังมอไซค์ต้มได้กระทั่งกระสากกระเบือยันเรือรบอ่ะอืมโตเร็วจริงๆเลยนะเจ้าลูกพ่อ ช่วงดึกๆก็เป็นงานปาร์ตี้อาหารแบบปีศาจชายโสด และเวลาผมอยากจะคาบอะไรของที่มันต้องใช้มันก็หายากจริงๆ แต่เต้นมาหาตู้เย็นเก็บของเน่าค้างคืน แล้วไอ้เสาบ้านนี่เอาไว้ทำอะไรวะ แล้วในที่สุดผมก็รู้ว่าไอ้ต้นไม้แห้งที่ไม่มีใบนี่มันให้กิ่งไม้เราครับ แล้วทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่วันแรกๆวะ ผมเริ่มมาสนใจเรื่องการปลูกพืช แต่ก็แค่ช่วงแรกอะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ออกเดินทางครับ บังเอิญได้ยินเสียงที่ไม่ค่อยอยากจะได้ยินเท่าไหร่ ไอเสียงที่ว่าก็เป็นหมาป่านี่แหละ ผมเลยให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆช่วยตีหมาให้ สุดยอดเลยครับลูกพี่ ผมจะไม่ลืมบุญคุณเลย อืม ถ้ามันลุมต่อยเราคิดว่ารอดไหม ตกเย็นวันนี้ผมก็ได้เจอสิ่งก่อสร้างน่าสงสัย มันก็ทำให้ผมเข้าใจว่าของของคนอื่นอย่าไปขโมย แต่ก็โชคดีอยู่ครับที่เราได้ไม้กายสิทธิ์ โอ้เอาละเว้ยมีเวทมนต์ออกไปนะเจ้าปีศาจมือ เฮ้ยตัดต้นไม้ทำไมอ่ะ กูจะถ่ายคลิปประจานมึงเอาไปลง Facebook หยอกครับ เราจำเป็นต้องเอาไม้ไปใช้ ตอนนี้พวกเราก็ประสบปัญหาใหญ่ ไม่ได้จะตายเพราะโดนมอนตี แต่จะตายเพราะไม่มีอะไรแดกตาย แล้วก็ดันมาซวยซ้ำซวยซ้อน แต่เรารู้กันแค่นี้นะครับ อย่าเอาไปบอกเพื่อนผมโอ้ยเฮ้ยอย่าไม่อย่าอย่าไม่นะอย่าไม่อย่าไม่เอาเฮ้ยชิบหายละ สุดท้ายก็เกือบหมดครับ เหลือแต่ขี้เถ้า ในเมื่อวันนี้เป็นวันซวย แต่ก็ยังจะมีซวยอีก เอ่ ทุกคนหลับตาไว้ครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้านเราก็เริ่มมีของกินเดินขึ้นมาก็เจอฝูงคางคกเมนูซุปขากบต้องมาแล้วไหมอ่ะสหายผมบอกว่าเจอรังผึ้งที่โคตรรังผึ้งมันก็ทำให้ผมอยากรู้ว่ามันจะขนาดไหนเอ่อโคตรรังผึ้งจริงๆเอาซะกูอยากรู้เลยว่าตัวข้างในมันจะใหญ่ตามรังมันไหมใกล้ๆรังผึ้งก็มีรังแมงมุมอยู่เอาเป็นว่าสองร้อยวันแถวนี้น่าจะเป็นฟาร์มผึ้งกับฟาร์มแมงมุมแล้วกันครับ spoil ไปก่อนไม่รู้จะได้กลับมาเล่นอีกหรือเปล่านะโชคดีที่ตัวผมไม่จำเป็นต้องกินข้าวก็ได้ให้ไอเด็กผีไปฆ่าตัวอะไรก็ได้พลังวิญญาณก็ตกเราก็เก็บอันนั้นกินก็ได้ครับเฮ้ยไอเด็กผีหมามาแต่เต้นเต้นสำหรับคนขี้เกียจตอนกลางคืนระหว่างตอนที่ผมไปประจนภัยก็เจอสถานที่รับเลี้ยงสัตว์ผมก็เลยกดรับเลี้ยงมาสักตัวเอาวะหมาตามหมาโอ้สหายผมก็เริ่มเตรียมข้าวเตรียมของเข้าฤดูใหม่ผมกับสหายก็คิดว่าอยากจะออกเดินทางครั้งใหม่เพิ่มเติมคือการใช้เรือครับและกว่าจะสร้างเรือเสร็จก็นู่นเลยครับสักวันไหนวันนึงอ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดเข้าฤดูหนาวช่วงแรกก็ไม่ค่อยหนาวมากก็ชิวๆไปก่อนถึงเวลาบุกพื้นน้ำทะเลอุ้ยเชี่ยตกใจหมดเดี๋ยวนะไอ้สหายมึงจะเผาเรือหรือไงเนี่ยไม่นะแมรี่เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่เงียบเหงาหิมะตกความหนาวก็เริ่มออกอาการแต่ที่ผมเดินไปไหนมาไหนได้ก็เพราะไอ้หินร้อนนี่เลยแต่แต่ตู้ปลาเอาไว้ทำอะไร ไหนๆก็คราฟมาแล้วฉันจะตั้งชื่อนายว่าน้องเอลดีกลับมาหาของกันต่อของที่เราต้องใช้มันก็มีใยแมงมุมอยู่ด้วยอ่าค่าสติหมดครับผมก็วิ่งหนีตั้งแต่เช้ายันเย็นพอจะวิ่งเข้าเต็นท์มันก็ไม่ให้ผมนอนสุดท้ายก็ตายจ้าหมดทุกข์หมดโศกสักทีวันที่ยี่สิบหกเอาของขึ้นเรือหลายวันวันนี้ผมพยายามเก็บใยให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะเอาไปทำใบเรือขอญาตนอนเพิ่มค่าสติแป๊บคืนวันนี้ออกมาล่าเหยื่อครับที่บ้านของใกล้จะหมดแล้วนี่ไงของครบแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปคราฟใบเรือกันระหว่างทางจะกลับก็เจอพ่อหนุ่มถอดเสื้อเขี้ยวยาวมากับหมาสองตัวพวกมันก็โดนพวกผมดักตบจนมันต้องยอมให้ปืนลูกดอกมาโอ้ยเวลาที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเวลาที่ทำอาหารนี่แหละและในที่สุดวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้ออกเรือสักทีแต่ออกเรือมาไม่นานลมหนาวทะเลก็เล่นผมกับสหายเอาซะไปไม่เป็นเลยเรือเรามันก็แคบกว่าจะวางของแต่ละอันก็กลัวไปทับตีนคนอื่นเขาหายห่วงได้เลยครับความหนาวเอาเราไม่อยู่สหายผมก็สายตาดีเจอเกาะครับเราทั้งคู่ก็เลยแวะไปสักหน่อยแล้วทั้งเกาะมันก็มีแต่แมงมุมทั้งนั้นเลยครับสหายผมก็เจอบ้านกลางป่าเห็นว่าอากาศหนาวก็เลยเติมไฟสักหน่อยเปิดแผนที่มาก็ตกใจชิบหายแล้วมันเป็นแถวที่กูเคยมาแล้วนี่หว่าเฮ้ยบ้านใครเอ่ยเติมไฟหน่อยไหมพี่พวกเราก็ตัดสินใจจะกลับไปที่เรือเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แต่ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นสหายผมค่าสติหมดแต่ของคราฟเต็นท์ก็ไม่มีกะว่าจะสร้างแคมป์ใหม่ที่นี่แต่อยู่ๆตัวอะไรไม่รู้กระโดดขึ้นเรือแล้วใบเรือก็ดันมากางเองอีกสุดท้ายเราก็เสียลูกเรือไปหนึ่งคนครับผมเลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาดคือกลับบ้านใครก็ได้ช่วยด้วยทำไมเรือมันหมุนเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วรอตายแล้วเว้ย
เออ เหนื่อยจังเลย คิดถึงน้อง แก้มแดงๆอยากจะหอมแก้ม
สหายผมก็เริ่มบ่นว่าอาหารมันไม่เน่าเลยอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับคล้ายว่าอีกไม่นานน่าจะมีความชิบหายแต่วันนี้ก็โชคดีครับที่พระจันทร์เต็มดวงพวกเราก็เลยวิ่งเล่นซะเลยนี่ไง มันมาแล้ว ออกไปหน้าเจ้าปีศาจร้าย ผมก็ออกมาลง mod เพิ่มนิดหน่อย วันที่ สามสิบสาม ผมได้เจอบอสเป็นครั้งแรก โอ้โห ไอ้น้องตาเดียว ไม่นึกว่ามึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้ คือในส่วนนี้ไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่อ่ะ เพราะผมตายแล้วก็วิ่งไปเกิดใหม่ ตายแล้วก็วิ่งไปเกิดใหม่ เอาเป็นว่าทุกคนหายห่วงได้เลย พวกผมสู้ได้แน่ ผมกับสหายก็ตัดสินใจที่จะย้อนเวลากลับไปตบมัน ที่เดิมตอนเจอกันครั้งแรก แต่ก็นะ ก็ยังสู้มันไม่ได้อะกว่าจะสู้มันได้ก็เข้าวันที่ สามสิบสี่ ไปแล้วครับ ถ้าบวกลบวันที่ย้อนเวลานะก็คือเกือบ แปดสิบ ได้อะครับ แล้วไหนมันถึงมีผี สาม ตัววะ อ๋ออ๋อลืมลืมลืมสหายผมอีกคนนึงครับ สภาพหลังสงครามก็ประมาณนี้อะหลังจากฤดูหนาวผ่านไปฟาร์มแมงมุมที่เราทำไว้ก็ทำพิษ วันที่ สามสิบแปด ผมเจอไก่ยักษ์และมันก็ต้องมาจบแบบตามเคย ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ผมไปเจอให้สหายฟัง ไหนเจ้าตัวเล็กอยากจะกินหรือเปล่า เอ๊ะไอ้น้องที่ที่ให้มึงกินมันเป็นเนื้อหมาพวกมึงเองนะ วันนี้ก็เป็นวันหาทรัพยากรเข้าบ้านครับ ของที่เราต้องใช้มันก็หมดจะไม่ให้หมดได้ยังไงโดนไอปีศาจตาเดียวเอาไปหมดเลย และแถวนี้พวกแมงมุมก็เยอะเยอะซะแบบกำลังจะครองโลกอ่ะ อัปเดตฟาร์มแมงมุมของเราเวลสามแล้วจ้า วันที่ สี่สิบห้า ฝูงกบเต็มบ้านก็เข้าใจอยู่หรอกว่าคือฤดูใหม่ แต่มันเยอะแบบนี้มันเยอะไปไหมอ่ะ สหายผมก็มาช่วยคุมกำเนิดให้ ใครก็ได้ช่วยด้วยเยอะกันไป ถอยทัพถอยทัพตกดึกก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ มีแต่เก็บกวาดซากอารยธรรม เช้าวันที่ สี่สิบเจ็ด ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าต้องเตรียมของสำหรับฤดูร้อนแล้ว แต่แต้นกองไฟไม่รู้ร้อน สหายผมก็คราฟแจกันดอกไม้ ถ้ายืนใกล้ๆแล้วจะมีความสุข What แค่ยืนใกล้ๆแจกันเนี่ยนะ โอเคโอเค มีความสุขก็มีความสุข เออจำไม่ผิดเต็นท์เรามันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่ๆก็เกิดเรื่องสหายก็เรียกเราให้มาดู เฮ้ย ไอ้น้องฟาร์มแมงมุมที่เราทำไว้กลับกลายเป็นบอสแมงมุมครับ ถ้าเราเลี้ยงมันไว้มันคงเข้ามาทำรังในบ้านเราแน่ จบจากปัญหาหน้าปวดหัวผมก็กลับมาทำฟาร์มเชอร์รี่เผื่อวันทั้งหน้าหิว ก็ผ่านมือผ่านตาก็เก็บกินสักหน่อย วันที่ ห้าสิบ กลางดึกผมก็คิดว่าควรจะแบ่งโซนให้ชัดเจน เพราะเวลาหาของแต่ละทีก็หาเป็นชั่วโมงเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเป็นวันที่ผมดีใจที่สุด เพราะวันแรกที่เห็นมันมีแค่สามตัว แต่ดูพวกมันดิมาเป็นฝูงเลย ช่วยด้วยควายไล่ เช้านี้ก็มีต้นไม้บ้าไม่ทราบชื่อมาบุกที่บ้าน และถ้าเราเผลอไปพลาดตาย พวกมันก็จะกินของทั้งหมดที่เห็น และนี่ก็คือผลลัพธ์หน้าประตูครับ ทางเดียวที่จะฆ่าพวกมันได้ก็คือต้องตีตัวแม่ตัวมัมมันเลย เที่ยงวันที่ ห้าสิบสี่ เก็บซากกระดูกหน้าประตูจ้า วางกำแพงหน่อยจะได้รู้ว่านี่คือฟาร์มเรา ส่วนอีกฝั่งผมคิดว่าจะปลูกต้นหญ้าครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปเก็บไกล วันที่ ห้าสิบหก เข้าฤดูร้อนจ้า โอ้ ของฟรี เอ๊ะ เอ๊ะนกอีก่อย สหายผมก็บอกว่าใกล้ๆนี้มีพายุทรายอยู่ แต่อากาศมันร้อนอะทำไงดีอะพวกเราก็เลยตัดสินใจหาโอเอซิสและนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องหาครับ เอาตามที่สหายผมบอกมา มันจะมีแมลงยักษ์ตัวหนึ่งอยู่แถวโอเอซิสครับ เราก็ต้องเอาของไปถวายมันเพื่อที่จะหยุดการดูดของดิน ฟังอาจจะดูแปลกๆนะ แต่ผมพูดจริงครับ แต่ก็ดันเกิดปัญหาฝูงหมาป่าที่อยากจะชิมเราก็มากันเยอะเลย พวกเราก็เลยต้องจำใจหนีไปหลบใต้ดิน ก็อยู่ประมาณสัก สองสาม วันได้ วันที่ หกสิบห้า ผมได้เดินกลับมาที่บ้านกลับต้องเจอภาพที่ไม่ค่อยอยากจะเห็นเท่าไหร่และในที่สุดเราก็ได้เจอพายุทรายสักที และนี่คือ โอเอซิส ที่ว่าไว้เลยครับเดินมาไม่ไกลก็เจอแมลงยักษ์อย่างที่ว่าสหายผมก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้แมลงยักษ์ซะเลยมามะไอ้หนูมาอยู่บ้านกับพี่มาวันที่เจ็ดสิบผมได้เริ่มยกของออกจากบ้านเก่าเข้าบ้านใหม่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกบ้านหรอกแต่มันอยู่แล้วมีเต็นท์นอนก็เลยเรียกบ้านไว้ก่อนหลายวันมานี้วุ่นกับการย้ายของขึ้นบ้านใหม่อย่างเดียวเลยครับย้ายไม่ทันเสร็จพวกฝูงหมาป่าก็มาสร้างเรื่องอีกเก็บต้นหญ้าเอาไปปลูกแถวบ้านโอเคครับที่พักเราเสร็จแล้วและอยู่ๆมุมจอผมก็มีตัวประหลาดปัญหาใหม่เข้ามาอีกผมก็ให้สหายไปวิเคราะห์วิธีการสู้กับไอหมีส่วนผมก็มาสร้างกรงให้ควายอยู่อ่าฮ่ากรงนกครับเวลาอยู่บ้านจะได้มีเพื่อนคุยด้วยผมกับสหายก็เตรียมตัวเตรียมของจะไปสู้กับไอ้เจ้าหมีน้อยคือมันไม่น้อยเลยนะไอ้แบบเนี้ยแล้วก็ตามบทเหมือนเคยครับมันจะต้องมีการตายก่อนแต่สิ่งที่ผมเจ็บที่สุดคือไอ้หมีมันดันฆ่าควายที่ผมจะเอาไปเลี้ยงซะหมดเลยผมจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากแมงมุมเพื่อนสนิทที่เคยทะเลาะกันและก็ขอพรให้บอสต้นไม้ที่ไม่เคยเจอกันได้มาเกิดสักทีวันที่แปดสิบสองไอหมีเจ้าปัญหาก็ตายสักทีเหมือนเคยเห็นซากอารยธรรมแบบนี้ที่ไหนมาก่อนว่าแต่แต่บ้านควายอยู่แต่คนไม่อยู่โชคดีที่ควายไม่สูญพันธุ์ผมก็เลยพากลับบ้านมาสองตัวเพื่อที่จะให้มันไปปั๊มลูกในบ้านแสนสุขของเราเฮ้ยทำไมนับวันหมามันยิ่งเยอะจังวะเกือบจะครบหนึ่งร้อยวันผมก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ของในกล่องพร้อมที่สุดเป็นไงบ้างไอ้หนูบ้านใหญ่พอไหมช่วงนี้ก็เป็นช่วงชิลๆปลูกต้นไม้เล่นไว้เผื่อสองร้อยวันจะได้กลับมาตกปลาครั้งแรกจ้าผมก็วิ่งออกผจญภัยแล้วก็ดันมาเจอหมาขนหลุดง่ายไอเดียที่อยู่เบื้องลึกของผมก็เกิดอืมหรือเราจะทำฟาร์มไปตัวนี้ดีวะสหายผมก็บอกว่าเจอประชากรกลุ่มหมู่บ้านหมูไอเราก็อยากไปบ้างอะแต่ตัวละครผมมันดันไปมีเรื่องราวที่ดีกับพวกหมูซะด้วยสิวันที่เก้าสิบเอ็ดกลับเข้าสู่ฤดูหนาวเฮ้ยนกฟ้าเอาตามที่ผมไปดูคนอื่นมาไอ้นกนี่แหละครับมันจะให้ไข่อ่าฮะแกเนี่ยมันจับง่ายซะจริงนะมาอยู่กับพี่ดีกว่านะน้องหนูโชคดีที่วันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงครับผมเลยมีเวลาไปทำอะไรที่ไร้สาระสักทีจริงๆมันก็ไม่ได้ไร้สาระหรอกค่าสติมันหมดเดี๋ยวปัญหาก็เกิดก็ชิบหายกันหมดมีชาวบ้านเตือนเราให้ไปช่วยคุมกำเนิดแมงมุมหน่อยใครมันจะไปทนไหวว่าอากาศหนาวแบบเนี้ยอืมหินไม่พอวันที่เก้าสิบสี่ผมขุดหินเพื่อไปทำกำแพงสงสัยเกมมันเห็นผมมีความสุขเกินไปมันเลยส่งหมามาคุมผมความรักก็เหมือนความรู้อะครับรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่รักแต่ก็รักเขาทั้งทั้งที่รู้ครับเพลงบางเพลงไม่ได้เป็นเพลงอกหักนะมันเป็นเพลงรักของคนที่ลืมไม่ได้หลังๆผมเริ่มให้สหายเป็นคนหาอาหารส่วนผมรับหน้าที่เป็นแม่บ้านทำฟงทำฟาร์มผมก็พาสหายมาดูบ้านควายเผื่อมันสนใจอยากจะอยู่ด้วยหลังจากเดินชมพิพิธภัณฑ์บ้านควายเสร็จผมกับสหายก็ไปช่วยกันขุดหินกลับบ้านที่บ้านไม่มีหินใช้จะเอาทองไปคราฟก็กลัวเสียเปล่าวันที่เก้าสิบเก้าฟาร์มแมงมุมก็เสร็จครับแลกมากับการหนาวตายของช่างก่อสร้างตัวจิ๋วส่วนหินที่เหลือผมก็เอามาซ่อมส่วนกำแพงที่แตกไปแล้วก็วันที่หนึ่งร้อยครับและนี่ก็คือทองที่ผมไม่อยากใช้ขุดมาแบบนี้ใช้ได้ยันปีหน้าผมมีไอเดียที่จะสร้างกับดักหมาป่าเพราะขี้เกียจที่จะวิ่งไปแอบในถ้ำแล้วและนี่ก็คือหนึ่งร้อยวันในเกม Don't Starve Together ถ้าคลิปนี้มียอดวิวที่สูงก็น่าจะมีสองร้อยวันต่อครับคนดูอยากดูคนเล่นก็อยากเล่นครับฝากกันไว้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า